นายมนตรีสุวรรณโพสีกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารเขตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามหรือ ซี พี เวียดนามคอร์ปอเรชั่นจำกัดเปิดเผยว่าตั้งแต่บริษัทได้เข้าไปทำธุรกิจในเวียดนามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันพบว่าประเทศเวียดนามยังเป็นตลาดที่มีโอกาสเติบโตอีกมากและมีแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและมีความพร้อมในด้านปัจจัยพื้นฐานต่างๆสำหรับธุรกิจในเวียดนามของ ซี พี ประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจอาหารสัตว์สอง ธุรกิจฟาร์ม และ สาม ธุรกิจอาหาร ปัจจุบันในส่วนธุรกิจอาหารมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จากรายได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท คิดเป็นการเติบโตราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านแผนการดำเนินธุรกิจของบริษัทภายใน ห้า ปีนับจากนี้ บริษัทได้เตรียมเงินลงทุนไว้ประมาณปีละกว่า สามพัน ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทตลอดแผน เน้นการผลักดันให้ธุรกิจอาหารในเวียดนามเติบโตมากยิ่งขึ้น เนื่องจากเป็นตลาดที่กำลังมีแนวโน้มการเติบโตที่สูงเป็นอย่างมาก จะเห็นได้ว่ามีผู้ประกอบการธุรกิจอื่นในเวียดนามหันมาดำเนินธุรกิจอาหารกันมากขึ้น
ในเวียดนามเองจริงๆเนี่ยต้องถือว่าธุรกิจอาหารไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลาเป็นกุ้งโดยเฉพาะหมู คนเวียดนามนี่บริโภคเนื้อหมูเนี่ยเยอะมากถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วบริโภคมากกว่าสองเท่าที่ประเทศเวียดนามเขาเลี้ยงก็คือหมูชาวบ้านแต่ว่าเราเองก็ถือว่าเป็นผู้เลี้ยงรายใหญ่ที่ในประเทศเวียดนามนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความพร้อมในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของทำฟู้ด
และเพื่อรองรับธุรกิจที่จะขยายในระยะยาว ซี พี เวียดนามได้เตรียมความพร้อมในเรื่องบุคลากร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างการเติบโตของธุรกิจ ทั้งเกษตรกร พนักงาน และผู้บริหารที่เป็นชาวเวียดนาม ซึ่งผ่านการถ่ายทอดความรู้ความเชี่ยวชาญจากไทย
เสาไฟฟ้าหนึ่งต้นมีรายละเอียดมากกว่าแค่สายไฟฟ้าที่ประชาชนพบเห็น เพราะปัจจุบันมีสายชนิดต่างๆ พาดผ่านเสาไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก บางพื้นที่ห้อยต่ำ จนเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ขับขี่ยานพาหนะเกี่ยวสายไฟฟ้า จนนำไปสู่